Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety เปิดปิดง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเลยนะครับผม ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนี่กว้างขวางมากๆ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดจะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟด้วยครับผม รถเดิมเรารับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อโครงสร้างและกรอเลขไมล์นะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานครับ คันนี้ใครหาอยู่รีบจับจองกันเข้ามาเลยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถโคตรสวยเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน รถโคตรสวยนี่หมายถึงยังไงหนึ่งรถปีใหม่ ไมล์น้อย เจ้าของคนเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับผม เป็นรถที่สวยและพร้อมใช้งานมากๆกับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ย้ำนะครับ เป็นตัว Premium Safety เป็นตัวท็อปที่สุดของเจ้า Toyota Hybrid นะครับผม กับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับผม เรามาชมความงามของรถคันนี้กันว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ เราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับเนี่ยให้น้องตากล้องเจาะที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับมีไฟ Daytime Running Light ครบๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วเรียบร้อย แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นระบบ แอล อี ดี อีกเช่นกันนะครับผม มีไฟตัดหมอกด้านล่างครบๆแบบนี้นะครับ คันนี้กระจังหน้าเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมมีกล้องนะครับผมมีกล้องที่ด้านหน้าด้วย ตัวท็อปสุดจะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามารถมองรอบคันได้เลยนะครับผม อ่าไล่มาที่ด้านข้างนะครับ เราเริ่มจากล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยางมิชลิน ยางปีใหม่ๆเลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางมิชลินในคุณภาพดีอยู่แล้ว แบชไฮบริดเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ไหลมาที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครบๆ พร้อมด้วยกล้องที่กระจกมองข้างอีกเช่นกันนะครับผม อ่า นี่ตัวท็อปสวยๆ สีเดิม รถเดิมเรารับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อโครงสร้างและกรอเลขไมล์นะครับผม นี่ Corolla Cross นี่ตัวท็อปนี่ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะ ตัวท็อปตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผม อ่า ไหลมาที่ด้านหลัง ไหลมาที่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายมีไฟ light guiding สวยๆแบบนี้เลย สวยจริงๆ คันนี้สวยจริงๆนะครับ ด้านท้ายสวยงามนะครับผมนี่ พร้อมกับคันนี้มาพร้อมกับกล้องด้านหลังอยู่ด้านบนนะ และก็ฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับ เปิดปิดง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเลยนะครับผม อ่า เราให้ดูกันนะครับ เราเจาะให้ดูกันสดๆนี่ หัวน็อตเดิมๆนะครับ สีเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ นี่ตะเข็บด้านข้างนี่เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนะครับผม ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนี่กว้างขวางมากๆ เหลือๆเลยใช้คำว่าเหลือๆเลยนะครับสำหรับการเก็บสัมภาระในการเดินทางนะครับ ท่องเที่ยวหรือว่าขนคงขนของสบายๆ อุปกรณ์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ แม่แรงชุดป่ายางฉุกเฉินอยู่ครบ ครบถ้วนนะครับผม ในการปิดฝาท้ายก็ทำง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับผม สบายๆเลยแบบนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ คันนี้ใครหาอยู่รีบจับจองกันเข้ามาเลยนะครับผม อ่า เรามาชมภายในกันต่อว่าภายในสวยแค่ไหนนะครับ เริ่มในตอนของผู้ขับขี่กันก่อน แผงประตูด้านข้างนี่ เป็นสีแดงตัดกับสีดำเป็น soft touch นะครับ นุ่มๆแบบนี้เลย กระจกไฟไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับผม อ่า ไหลมาที่ภายใน ภายในเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับผม เบาะคนขับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สวยๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม control ได้หมดนะครับ ทุกโหมดการขับขี่และเครื่องเสียงความบันเทิงนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่เลย คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไหลมาในส่วนของตรงกลาง ระบบความบันเทิงรองรับครบนะครับ Auto Android Apple CarPlay ได้ใช้ได้เลยมีบลูทูธนะครับผมเป็นจอทัชสกรีน แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา คอนโซลกลางเป็น piano black เนาะดำๆเงาๆแบบนี้ ไหลมาที่ด้านล่างนะครับ ก็ยังเป็นสี piano black มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผม คันนี้สวยจริงๆ พร้อมใช้งานเลย เรามาต่อในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม ก็ยังคงเป็น soft touch อีกเช่นเคยนะครับผมภายในสีแดง เบาะหนังเดิมสวยเลยนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แทบจะเหมือนกับว่าไม่ผ่านการใช้งาน มีแอร์ให้ผู้โดยสารในตอนหลังเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ผมลืมไปนิดนึง คันนี้เป็นตัวท็อปสุดจะมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟด้วยครับผม รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆเลย หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ทางไกลนี่เลข สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรมีให้เห็นนะครับ เครื่องเดินเรียบปกติแบตเตอรี่ไฮบริดใช้งานได้ปกติยังมีwarranty แบตเตอรี่ไฮบริดของ Toyota อยู่นะครับผมคันนี้ ซุ้มล้อนี่อยากให้น้องตากล้องซูมให้ดูหน่อย ไม่รู้นะจะเห็นไหมซุ้มล้อนี่เดิมๆเลย อ่า ฝั่งนี้ด้วยน้องให้ดูฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่านะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับผมไม่เคยผ่านการชนนี่หัวน็อตนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับผมใครหาอยู่รับรองมาดูคันนี้ คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเรามาต่อกันดีกว่าครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางของ Corolla Cross แล้วนะครับผม เต็นท์สิบเอ็ด สิบสอง Auto ของเราได้มานี่ถือเป็นรถโคตรสวยเลย ปีใหม่ไมล์น้อยเจ้าของคนเดียวด้วยนะครับ เราเปิดราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลักหลายแสนเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผมติดต่อผมได้เลยนะครับที่เซลเต้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ